ตัวนะครับหลังนี้ สองตัวน้อย
เบิด
ๆสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้นะครับ สิพามายามตุ้มปลาไหลนะครับ ซึ่งได้ใส่ไว้หาหลังนะครับ ไม้เก่านะครับซ้ำไม้เก่า นี่เป็นรอบที่สี่ ไม้นี่ซ้ำมาสี่รอบนะครับบ่รู้จะมีตัวหรือบ่นะครับ ไปลุ้นไปชมกันเลยครับผม ไปลุ้นหลังแรกกันเลยครับผม หลังแรกมันเข้าไปถ่ายบ่ได้นะครับ มันหกนะครับหกแห้งเข้าบ่ได้นะบ่ได้ใส่เกิบบุญมาพร้อม มีสองตัวนะครับหลังนี้ สองตัวน้อยๆ
สมัยเก่า
ไม้เก่านะครับซ้ำเป็นไม้ครั้งที่สี่แล้ว ไม้นี้มาสี่รอบแล้วไม้นี้
แล้วจะลูกมัน
ตัวพ่อตัวแม่มัน ไปเบิดแล้วครับเหลือแต่ ลูกมันน้อยๆ บ่รู้ว่าจะมีอีกจักตัวนะ ตุ่มใส่ไว้ห้าหลังนะครับ บ่รู้ว่าสิมีตัวอีกหรือบ่
ตัวนี้บ่มีเว้ย
หลังนี้บ่มีครับ ไม้เก่า
เบิด เบิดมายัง
หลังบ่นี้บ่มีจักตัว
หลังนึงถัดไป ไป
อยู่ไสล่ะ
นี่ กูไปเลย นี่ ไม่ใช่อ่ะ ถ้าจำบ่ผิด
หลังนี้ก็เงียบ
เบิดบ่ยัง
สงสัยจะเบิดเลย
ศูนย์พัน
เพราะว่า ซ้ำมาสี่รอบห้ารอบนี่รอบที่เท่าใดที่สี่ที่ห้าที่สี่
แต่ อะไรล่ะ ถึงก็ไม่เลย
สองหลังสุดท้ายสิมีตัวบ่น้อสองหลังสุดท้าย
อยากบ่คือเลย คือมีดอีหลีเบิดบ่ได้ยัง เบิดคักเบิดแน่
ไม้เก่านะครับ น่าจะได้ย้ายไม้เลยล่ะคันเป็นแบบนี้
พูดไล่ทั้งผู้นี้ล่ะ มันเป็นยังไง
หลังสุดท้ายแห่งความหวัง สิมีตัวบ่บุ
ความหวังของหมู่บ้าน เอ้า ที่นั่งหนัก เอามี ตัวหนึ่ง
หลังสุดท้ายมีตัวหนึ่ง
แต่ลูกมันอีหลีเลยเว้ย มันจะเต่าสี่หาโต มันหนักนี่ เบิดบ่ยัง
หาหลัง
คิดนานน้องนี่
หาหลังได้สามตัว ได้ออมหนึ่ง เสาร์นี้ได้ออมหนึ่ง ต้องได้ย้ายไม้ เดี๋ยวหาไม้ใหม่ใส่นะครับ ไม้นี่น่าจะเบิด เหลือแต่ลูกมันนะครับ ตัวซ้ำนี่กำลังงามๆซ้ำหนึ่ง ตัวใหญ่บ่มีเลย